สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผู้ใช้นามว่านักสู้มือใหม่ขอปะทะกับ หมากฮอตออนไลน์หมากฮอต เอ ไอ ขั้นเทพนะครับมากระดานที่หนึ่งเลยครับ กระดานที่หนึ่ง สู้กันไวๆภาคก็ไม่ทันนะครับ นักสู้มือใหม่จะใหม่ขนาดไหนนะครับฝีมือใช้ได้ไหมนะครับ ผ่านการทดสอบได้หรอครับ กระดานที่หนึ่งถูกลูบคมแล้วนักสู้มือใหม่นะครับ สำหรับนักสู้มือใหม่ก็ ใช้กับ เกมที่ไม่เข้มแข็ง เท่าไหร่นักนะครับ เอาลูก เออนักสู้มือใหม่ในกระดานที่หนึ่งนี้ ได้เปรียบแล้วนะครับ ได้เปรียบแล้ว นี่ก็ได้กินฟรีไปแล้วหนึ่งนะครับ มีโอกาสกินฟรีอีก หรือไม่ก็ค่าฮอตอ่าแลกค่าฮอตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หมากฮอต เอ ไอ นะครับเสร็จแล้ว ก็เรียกว่ากระดานที่หนึ่งนะครับนักสู้มือใหม่ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สองอย่างรีบนะฮะอย่างรีบ ไม่ชักช้านะครับ เรียกว่าอย่างเร็วๆเดินเร็วๆไม่ชักช้า ให้เสียเวลานะอ้าวแรกกินสองแล้วครับนักสู้มือใหม่ ครับ เป็นการทำลายฐานของ หมากฮอต เอ ไอ อืม อ้าวเข้ากินอีกนะครับ ไอ้กินฟรีไปอีกแล้วนะครับ เอ ไอ ขั้นเทพโดนกินฟรีแล้ว หมดครับ อันนี้หมดครับ นักสู้มือใหม่ทำได้ดีนะครับ พอดีกับเกมของ หมากกระดานขั้นเทพใน นะครับ ไม่เอาแข็งเท่าไรนักนะครับก็โดนกินแล้วครับ กระดานนี้ก็จะเป็น นักสู้มือใหม่เป็นฝ่ายกำชัยชนะอีกเป็นกระดานที่สองนะครับขึ้นนำ สองศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สามอย่างเร็วๆนะครับกระดานที่สาม วันนี้เล่นกัน เต็มที่นะครับหกกระดานครับใช้เวลาไม่นานแปดนาทีเศษๆเนี่ย เล่นเพียง เล่นตั้งหกกระดานนะครับ ให้พี่น้องได้ชมเต็มที่ อ้าวอ่า นักสู้มือใหม่ยัง เป็นการฉายแววเซียนได้นะครับ นักสู้มือใหม่ ฉายแววเซียน ตาม หัวเรื่องนะครับ อืม อ่ากินสองเราจะเข้าฮอตได้อีกนะครับ โอ้ยแลกอีกแล้วนะครับเละแล้วสลับ เอ ไอ ขั้นเทพนะครับ หมดแล้วครับ เอ ไอ ขั้นเทพนะกระดานนี้นะครับ นักสู้มือใหม่ นำห่างออกไป สามศูนย์ ครับ มาสู่กระดานที่สี่ โอ้โหนะครับ นักสู้มือใหม่เนี่ย อาจจะใหม่ที่นี่นะฮะเก่ามาจากที่อื่นไม่รู้นะครับ พอมาเล่น เกม เอ ไอ ขั้นเทพนะครับก็ จัดการไปแล้วสามกระดานรวดนะครับ มากระดานที่สี่เป็นยังไง กระดานที่สี่ก็ยัง เดินได้ดีอยู่นะครับ ยังเดินได้ดีอยู่ คิดนิดนึงอ้าวแลกโอ้โหครับ แลกเหมือนกัน อืม อืม นี่ครับ โอ้อันนี้ก็เสียเปรียบด้วยครับ เสียเปรียบไหมโอ้ไม่เสียเปรียบ เอคันเทพนะครับก็ อ่าเก่าจริงคนละตัวเสมอกันนะครับในกระดานนี้นะครับ เสมอกันครับ มาสู่กระดานที่ห้าเลยนะครับ กระดานที่ห้า เอ ไอ ขั้นเทพนะยัง ยังไม่ได้ชนะสักกระดานเลยนะครับ ขึ้นสู่กระดานที่ห้า โอ้โห ทำแย่แล้วคราวนี้นะครับ โดนกินสามเข้าฮอต สวยงามมากนะครับ นักสู้มือใหม่ ชักจะไม่ใช่มือใหม่แล้วนะครับ ดูท่าทางน่าจะเอา จัดการอันนี้ได้ จัดการอีกนะครับ อืม ไล่ต้อนเข้ามุมจะเละเทะนะ อืม เข้ามุมไปนะครับ โอ้
Hmm.
ครับเป็นนักสู้มือใหม่คุมเกมได้แล้วสำหรับกระดานที่ห้านี้นะครับ กินฟรีแล้วนะครับ โอ้ จะไปได้ยังไงคราวนี้ กระดานนี้ก็จะเป็น นักสู้มือใหม่ มือสมัครเล่นนะครับ เป็นฝ่ายชนะอีกนะครับในกระดานนี้แน่นอนเลยครับ นักสู้มือใหม่นำห่าง สี่ศูนย์ ครับ กระดานที่หกกระดานสุดท้ายนะครับเล่นเต็มที่นะครับวันนี้เล่นเต็มที่ตั้งเกมไว้หกกระดานนะครับ ไงก็ตามก็ เพื่อให้พี่น้องได้รับชมให้อิ่ม นะฮะ ให้อิ่มตาเลยนะครับวันนี้นะฮะอิ่มใจได้ดูเต็มที่ฝีมือของนักสู้มือใหม่ นะครับยังให้กินฟรี อีกนะ สำหรับ เอ ไอ ขั้นเทพ อันนี้โปรแกรมที่ไม่ได้ เข้มข้นเท่าไหร่นักนะครับ เพื่อให้นักสู้มือใหม่ได้เล่นได้ ก็เลยจัดโปรแกรม โปรแกรมนี้ใช้โปรแกรมของ เมนี่นะครับ เมนี่ ก็เลยไม่แข็งเท่าไหร่นักนะครับ <coughs> อืม <coughs> โอ้แบบนี้แย่เลยนะครับสำหรับ เอ ไอ ขั้นเทพนะครับ ถูก แลกนะครับกิน กินสามครับ สวยงามมากครับ นำขาดลอยชนะขาดลอย ห้าศูนย์ ครับ โอ้โห